สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ กับช่วงครัวขวัญใจนะครับพี่น้อง มื้อนี้เรามาเฮ็ดอันแกงนะครับ ผักรวมแบบอีสานเฮานะครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีเป็นบักเขือนะครับ แล้วก็บักอันน้ำเต้าบ่ บักบวบบ่แม่นบักน้ำเต้า บักบวบน้อยนะครับ แล้วก็ผักหวาน หน่อไม้ หน่อไม้เราเฮ็ด เอ่อ เราซื้อแบบสำเร็จมาพร้อมต้มพร้อมเฮ็ดนะครับ แล้วก็น้ำย่านาง บัดทีนี้ก็ผักอันแมงลัก ยอดข่าบ่ดอกข่าบ่แม่นบ่ บ่รู้ดอกหยัง แล้วก็เครื่องต้มยำนะครับ กระเทียม หอม พริก แล้วก็อันนี้เป็นยอด ยอดอิหยัง ยอดมะระว่าซั้นนะครับ แล้วก็เป็นผักขานะครับ หรือว่าชะอมนั่นเอง อันนี้คือเป็นวัตถุดิบนะครับ บัดทีนี้มาเบิ่งเครื่องปรุงพี่น้อง อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับ หลักของเรา เป็นเครื่องปรุงเดียวนะครับ บ่มีเครื่องปรุงอื่นเด้อพี่น้อง อันเดียวโดดๆเลย ปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับ เป็นฝาสีเหลือง อันนี้มันเป็นสำหรับเฮ็ดแกงนะครับ เพิ่นบ่ได้มาอั่นโฆษณาเด้ เพิ่นบ่ได้มาเป็นอิหยังนะ สปอนเซอร์เด้ แต่ว่าเราใช้จริง เหลืออยู่ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> เราใช้จริง เรา อ่า โอเคจริง ก็เลยเอามาแนะนำนะครับ มันแซ่บนะครับ ใส่อย่างเดียวเลย เครื่องปรุงนะครับพี่น้อง อ่า บัดนี้เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย โอเค บัดนี้เราก็เตรียมครกกับสากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราสิมาตำเครื่องแกงก่อน ก็จะมีเป็นพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม กระเทียมเป็นกระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้นะครับ แล้วแต่กัน แล้วก็เป็นหัวยีไข่หรือว่าตะไคร้นั่นเองนะครับ ซอยเป็นแบบเฉียงๆเด้อพี่น้อง มันจั่งตำง่ายตำแหลกง่าย แล้วก็เป็นอันนี้ซอยบางนะครับ อันหัวข่าซอยบางนะครับพี่น้อง เทลงครกเลยบัดนี้ ตำบัดนี้ บ่มีผู้ถือกล้องให้นะครับ เฮ็ดเองผู้เดียว อันโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตำก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มันแหลกแล้วนะครับ อันนี้เราก็ตำเครื่องแกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บ่ต้องเฮ็ดเป็นแบบว่าแหลกหลายเด้อพี่น้อง เอาพอหยาบๆนะครับ ยังมี texture หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกทำแบบนี้ก็ให้ทำเป็นพริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับ เป็นพริกแกงแบบสำเร็จรูปนะครับ แบบแหลกๆป่นๆก็ได้นะครับ ถามว่ามันแตกต่างกันมันก็แตกต่าง แต่ว่ารสชาติมันก็แบบโอเคนะครับ พอ พอไปวัดไปวาได้แบบว่ากินนะครับ มันก็บ่ได้แตกต่างกัน แต่ว่า texture แตกต่างกันแน่นอนนะครับ ส่วนปริมาณนะครับก็บ่มีตายตัวนะครับ มักอันใดหลายก็ใส่อันนั้นหลายนะครับ สำหรับพริกแกง ไปขั้นตอนต่อไปบัดนี้ อันดับแรกเด้อพี่น้อง ตั้งเตาให้ร้อนนะครับ ให้มันมีน้ำกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มในกระทะจักหน่อยนะครับ อันนี้คือเครื่องแกงของเรานะครับพี่น้อง แต่ว่าอันหอมนี่เฮาบ่อันนี้เด้ หอมเฮาบ่ได้ตำไปนำเครื่องแกงนะครับ เอาเป็นหัวๆไปเลยมันจัง มันจังโอเคนะครับ มันจังแบบได้ texture แห่งความแซ่บนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้ำให้ เอ๊ะ เทรส บ่มีหยังตายตัวนะครับ บอกแล้ว เป็นการเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ อาหารพื้นบ้านควรทำแบบบ้านๆนะครับ มันจั่งสิแซ่บ อาหารพื้นบ้านทำแบบบ่พื้นบ้านมันก็บ่แซ่บแหล้วแม่นบ่ โอ้โห คั่วไปจนเครื่องแกงมีกลิ่นหอมนะครับ คั่วไปโลดพี่น้อง คั่วไปเลย คั่วจนว่ามันแห้งมันสุกพู้นนะครับ <coughs> โอ้ย กลิ่นได้ที่มาก อืม นะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ก้นกระทะบ่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำยานางเข้าไปอยู่แล้ว ปกติเฮ็ดอาหารผมบ่ค่อยมักใส่ผงนัวปานใดนะครับ ผงชูรสนะครับ จะเน้นเป็นแบบวัตถุดิบไปเลย แล้วก็ใส่รสจัดๆไปเลยนะครับ แต่ถามว่าผงชูรสมันดีไหม มันก็ดี เพราะว่าผลวิจัยมันออกมาแล้วว่ามันบ่ได้เฮ็ดผลเสียต่อร่างกายปานใดนะครับ คั่วไปเลยให้เหลืองหอมนะครับ แต่บัดเนี่ยผมเป็นคนที่ขาดโปรตีนบ่ได้ ผมสิใส่เป็นสามชั้นสไลด์ลงไปด้วยนะครับ เพื่อความแบบนัวๆแซ่บๆให้มันมีแบบ เท็กเจอร์หยังจักขึ้นจักหน่อยนะครับ มีไปเลยพี่น้อง อย่าไปกลัวมัน อันนี้เราเอามายีให้มันหายคาวซื่อๆนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำสักนิดนึง กันไหม้อืม ตอนนี้คือเครื่องแกงนี่หอมมากแล้วนะครับ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือผัดหมูนะ <laughs> เห็นบ่คนไปคนมามันสิแตกออกของมันเองนะครับ บ่ต้องไปคอยทะนุถนอมฉีกมันออกปานนั้นนะครับ จั่งใดเดี๋ยวมันก็ป่นไปกับผักคือเก่า อยากใส่เป็นเนื้ออะไรใส่ไปได้เลยนะครับ ยกเว้นเนื้อปลาบ่แนะนำ ถ้าสิเป็นเนื้อปลาก็ขอเป็นปลาดอลลี่ ปลาบ่มีก้างนะครับ อืม ถ้าเป็นภาพยนตร์งัวนี่คือสิแซ่บเนาะ ว่าบ่พี่น้อง โอเค บัดทีนี้มันได้ที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะใส่ในขั้นตอนต่อไปคือ น้ำยะนางนะครับ ใส่ไปเลย อืม สงบนิ่ง บัดทีนี้เราก็สามารถเร่งไฟแรงได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่น้ำยะนางไปแล้ว เนี่ยเหตุผลว่าทำไมถึงให้ตำหยาบนะครับ เห็นบ่ ส่วนเรื่องข้าวเบือนะครับ ข้าวเบือบ่ผมบ่ใส่ แต่ถ้าใครอยากใส่นะครับ ก็สามารถใส่ได้ข้าวเบือ หรือถ้าไผบ่สะดวกเฮ็ดข้าวเบือนะครับ ก็ อ่า เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำมาใส่ก็ได้นะครับ ตามชอบเลยปริมาณ ข้าวเบือคือหยังวะติ ข้าวเบือ ข้าวเบือคือข้าวสารที่เอาไปแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จจนได้ที่แล้วก็เอามาตำนะครับ เพื่อใส่ในแกง อันนี้เขาเอิ้นข้าวเบือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวที่นี่ตัดภาพไปตอนรอมันเดือดเด้อ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังบ่เดือดดีปานใดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันก่อนเลย เพราะเรายังจะต้องปล่อยมันเดือดไปอีกเด้อพี่น้อง ถามว่าทำไมต้องปรุงรสก่อนใช่ไหม เหตุผลเพราะว่า สูตรผมเด้ หลังจากที่น้ำมันมีรสชาติแล้วใช่ไหม เราใส่ผัก เราใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ วัตถุดิบที่เป็นผักที่เป็นหยังมันสิดูดเอาน้ำนะครับ ดูดเอารสชาติของน้ำแกงเข้าไปในเนื้อนะครับ ทำให้รสชาติมันดีและกลมกล่อมขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสิใส่ปลาร้าลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อย่าคิดหนัก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเค็มนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือมันเหลือแค่แบบก้นขวดพอดีนะครับ ก็เลยใส่เบิดไปเลย บ่เค็มดอกพี่น้อง เพราะว่าผักเราหลายมื้อนี้ คนสักนิดนึง <coughs> อืม กลิ่นแกงพี่น้อง กลิ่นเครื่องแกงคือแบบสุดยอดมาก หลังจากที่เราคนเสร็จแล้ว บัดที่นี้ก็ อันแรกเลยที่เราจะใส่นะครับ คือหน่อไม้ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่ไปทีละอย่างนะครับ แบบว่าให้อุณหภูมิมันแบบบาลานซ์กัน จริงซ้ำนี่ ที่จริงซ้ำนี่ก็กินได้แล้วเด้เนาะ แต่ว่าชอบกินเป็นผักรวมอะ ใส่ผักหลายๆแฮ่งดีนะครับ สำหรับผมนะ ใครไม่ชอบผักอะไรก็เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นเนี่ย เห็ดก็เอามาใส่ได้พี่น้อง เห็ดเอามาใส่ได้ แต่ว่าผมบ่อยากเห็ดก็เลยเอาแต่ผักใบเขียวนะครับ เสริมไอ้คลอโรฟิล คลอโรฟิลเป็นคลอโรฟิลเนาะ <laughs> โอเคนะครับ มาที่นี้มาเว้าถึงผักเฮา ผักนี่คือจะจัดแจงทำยังไงก็ได้นะครับ อยากเฮ็ดแบบใดเฮ็ดได้เลยนะครับ สำหรับผัก อย่าไปซีเรียส ชอบสั้นทำสั้น ชอบยาวทำยาวนะครับ แค่แบบว่าเอาที่ตัวเองกินสะดวกนะครับ สำหรับผักนะครับ อู้ ความบุบลงไปเลย เต็มหม้ออะยะ อืม ฟังแต่เสียงฟดพี่น้อง เดี๋ยวเรายังเหลือใบแมงลักอีกนะครับ ใบแมงลักเดี๋ยวเราใส่ปิดท้าย ทีนี้เราก็คนมัน ให้มันทั่วถึงนะครับ อันนี้คือหักเอายอดอ่อนเรียบร้อยแล้วเด้นี่ ต้องต้มไปจักพัก ปื๊ด เต็มหม้อนี่กินได้หลายมื้อหลายคนเด้นี่ ส่ำเฮ็ดกินเบิดหมู่บ้าน แต่บ่เป็นหยัง สำหรับผมก็เกลี้ยงไปครึ่งหม้อแล้วนะครับ เป็นคนชอบกินผัก อืม ผักใดที่ว่ามันสุกยากยากนะครับ เกลี่ยมันลงข้างล่าง มันจั่งสิสุกไว ผักใดสุกง่ายง่ายเอามันขึ้นมาข้างบน ฝาอยู่ไสวะ ฝาหม้อวะ โอเคครับ เดี๋ยวต้มไปจนว่ามันสุกครับ เพราะว่ารสชาติเราปรุงหยังเรียบร้อยแล้ว เรารอ เรา เรารอผักสุกเท่านั้นนะครับ ไป เดี๋ยวมาเจอกันตอนผักสุกครับ โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผักเราก็สุกเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ สุกเปื่อยได้ที่แล้วเด้อนี่ ผักนี่นะครับ แฮ่งเปื่อยแฮ่งดี แฮ่งกินง่ายนะครับ เดี๋ยวต้มไปอีกจักหน่อยก่อน มักเปื่อยๆ มันเปื่อยมันสุกได้ที่แล้วแหละนะครับ อืม กลิ่นหอมห้วยเห่าเลย โอเค เดี๋ยวปิดไฟไปเลย อืม เดือดปดๆอยู่ หลังจากที่เราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดที่นี้เราก็มาใส่อันสุดท้ายใบแมงลัก อันนี้ไม่ได้เด็ดแต่ใบนะครับ เด็ดเป็นยอดไปเลยนะครับ ยอดอ่อนไปเลย มันจัง มันจังนัวสะใจแหม มันจังได้สรรพคุณเต็มที่นะครับ อาหารเพื่อสุขภาพ หลังจากเราเกลี่ยแล้วบัดที่นี้เราก็ไปเอาอันฝามาปิดอบไว้ให้มันระอุ ร้อนอยู่ในนี้ อืม โอเคครับ หลังจากที่เราปิดฝาไว้ ให้มันแบบทำการอบ ทำการอโรมาบ่ <laughs> เอาเป็นว่าให้มันหอมนะครับ อบไว้ให้มันหอมจักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันตอนเสร็จ โอเคบ่พี่น้อง ไป อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย เป็นจั่งใดพี่น้อง แกงรวมผัก แกงผักรวมแบบอีสานนะครับ เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อน บ่ทันได้ซิมเทื่อ อืม แซ่บนะครับ แซ่บแฮง ว้าว สำหรับไผสนใจอยากเอาไปเฮ็ดตามได้ก็ อ่า อยากเอาไปเฮ็ดตามก็เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้